สวัสดีครับนี่ครับพบกับช่องลือชัยฟาร์มอีกแล้วครับ นี่เขาก็สิพามาเบิ่งสุดยอดวัวฮินดูบราซิลสีแดงครับ ที่ให้ลูกงามมากครับ แล้วก็น่าเอามาพัฒนาต่อครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขาเฮ็ดนี่ก็คือ เก็บสุดยอดพ่อพันธุ์ไว้เรื่อยๆครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องลือชัยฟาร์มด้วยครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพ แล้วก็เจ้าของวัวแล้วก็เจ้าของวิดีโอพร้อมครับ หรือว่าผู้ใด ที่รู้จักวัวตัวนี้ก็สามารถ เข้ามาเม่นได้ครับ ไปเบิ่งกันได้เลยครับ สำหรับงัวตัวนี้ครับก็สิชื่อ แดงกาฬสินธุ์ครับ เป็นงัวสายพันธุ์ฮินดูบราซิลครับ ส่วนสายพ่อของเขานะครับก็สิเป็น เจ้าซันครับเขาก็จะขึ้นรูปไปเบิ่งครับ ก็สิ ปูก็จะเป็นแบ็กบราซิลนะครับ ก็มาเบิ่งที่สายแม่เขาก็สิเป็นสายทางบอยอุบลครับ เขาก็จะขึ้นรูป ตาให้เบิ่งครับบอยอุบลครับ ส่วนราคาน้ำเชื้อนี่เขาทราบบ่ชัดเจนนะครับ แต่น่าจะผสมอยู่ที่เทื่อละ 2,000 มั้งครับ หรือผู้ใดรู้ก็ มาตอบให้ก็ได้ครับ สังกัดครับเวโรนาฟาร์มครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ส่วนอายุนี่ครับ คิดว่าน่าสิประมาณ8 ปี 9 ปีแล้วครับ หรือ อาจสิโดนก็นั่นก็ได้ครับเขาทราบบ่ชัดเจนครับ ผู้ใดรู้ก็ สามารถ เม่นมาก็ได้ครับ บัดนี้เราก็สิพาไปเบิ่งลักษณะที่ส่งไปถึงลูกนะครับ อันนี้ก็เป็น ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ที่คิดว่า สิให้ลักษณะที่ เอามาให้เบิ่งครับ ไปเบิ่งได้เลยครับ ก็เบิ่งลักษณะแรกเลยครับก็สิเป็นใบหน้าของเขาครับ ที่ชัดเจนมากครับ ที่เป็นทรงหน้าของเจ้าซันเลยครับ แล้วก็ขอบตาก็โบดครับ ใบหู ยาวใหญ่อีกครับ เรื่องของใบหูนี่ถือว่ายาวแล้วก็ใบใหญ่ครับ แล้วก็เรื่องต่อไปก็เป็นโครงสร้างครับโอ้โครงสร้างนี่ดีมากครับกับเนื้อหนังครับ ถือว่า เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่แล้วก็มีเนื้อหนังหลายพร้อมครับ สำหรับแดงกาฬสินธุ์นี่ครับแล้วก็ลำตัวยาวครับ เบิ่งลำตัวครับยาว แล้วก็อีกเรื่องนึงก็เรื่องของแข้งขาครับเป็นแข้งขาที่ใหญ่มากครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ยาวครับ ส่วนเรื่องของสีนี่ครับก็สิ ให้ลูกสีแดงดีมากเลยครับ เรื่องของสีของเขาครับ แล้วก็เรื่องของ อัน ความยาว ของ ใบหูนี่ก็ถือว่า สุดยอดเลยครับ ก็สิประมาณนี้ครับที่เขายกมาครับหรือ มีลักษณะอื่นๆบ่ก็ พิจารณาเบิ่งก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าก็ มีลักษณะตามที่เอ่ยมาครับที่เอาไปให้ลูกครับ เขาก็สิมา เบิ่งตัวอย่างลูกของเขาครับ ที่เขายกมาครับลองเบิ่งได้ครับ ตามภาพครับ ก็มาเบิ่ง แนวทางนะครับ ที่เสียไปผสมของแดงกาฬสินธุ์นะครับ น่าสิเอาไปใช้สายแบบแดงวิริชนกับแดงเอราวัณก็ได้ครับถ้าผู้ใดมีลูก ของแดงวิริชนหรือว่าแดงเอราวัณหรือว่า ลูกของทั้งแดงป่าสักหรือบูสยามก็ได้ครับ ที่ เป็นสายต่างระวังเจ้าซันครับ หรือถ้ามีเป็นแบบลูกแดงกาฬสินธุ์กันน่าสิเอาไปใช้ ดวงตะวันก็ได้ครับ ถ้าเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ ครับก็สิประมาณนี้ครับแนวทางครับ เอาก็สิยกมาให้เบิ่งคร่าวๆครับสุดยอดพ่อพันธุ์งัวบราซิลอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เอาก็เฮ็ดบันทึกเก็บไว้นะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ครับก็สิ หาตัวมาเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ถ้าพี่น้อง มักจังใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็จัดอันดับเฮาก็สิหาเฮ็ด ไปเรื่อยคือกันครับ แต่นี่ก็ยกให้มาเบิ่งคร่าวๆนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ฮินดูบราซิลครับสำหรับแดงกาฬสินธุ์ครับ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวที่สุดยอดเลยครับ ที่ให้ลูกดีแล้วก็ เริ่มสิมีอายุหลายแล้วครับ น่าเก็บสายไว้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องลือชัยฟาร์มด้วยครับ หรือใคร มีเรื่องใดอยากให้เฮ็ดก็ลอง คอมเมนต์มาได้ครับเขาก็เฮ็ดสไตล์ประมาณนี้อยู่แล้วครับ ก็ค่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ